นี่คือในส่วนแพ็กเกจเติมตังค์นะครับ จากแพ็กเกจ 3,200 ก็จะเหลือ 2,340 จาก 1,600 ก็จะเหลือ 1,170 โอ้โห อันนี้มีรับประกันครับว่าถูกที่สุดแล้วครับ แล้วก็เวลาเติมตังค์เนี่ยก็พูดว่า ผ่านมาทางจากหมีนะครับ เพราะว่าจะได้ส่วนลดเพิ่มขึ้นด้วยครับ ยังไงก็ขอให้ทุกคนเปิดกาชาได้แต่ตัวที่ต้องการนะครับ สวัสดีครับหมี luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Seven Knights 2 นะครับ เกมยอดทหารหรือไทยของเรานี่เอง วันนี้จะมาพาผ่านบอสไปเจียว ไม่อยากจะพูดไปเลย อยากจะเรียกว่าไอจุดจุดจุดมากกว่า เพราะว่าทำหมีติดมานานมากเหมือนกัน ของหมีเล่นลาเชลนะครับ คีดโคแดงแล้วก็คารินนะโผล่มาแล้วเข้าไปตีจังหวะเหมือนเดิมเลยครับ จังหวะเล่นเหมือนเดิมแต่ว่าบอสมันจะเลือดเยอะ แล้วก็บอสอะกับลูกน้องมันอะลูกน้องมันอึดมากตีแรงมาก นะครับ ก็ให้เราหลอยไปก่อนเลยครับอันดับแรกเนาะ เสร็จแล้วเราจะโดนดูดมา step เดิมเลยครับ แล้วมันจะเรียกหุ่นเชิดใช่ไหมให้เราเข้าไปยิงบอสก่อน ให้ ulti โคแดงหรือคิดให้เต็ม เสร็จแล้วเราก็เลื่อนมาทางขวานะครับ แล้วก็ล็อกบอส เรา ulti ยิงเลยครับ พยายามให้บอสตายในจังหวะนี้ก่อนเลย1ตัว เนี่ยครับ แล้วเราก็ฉีกเห็นมาวิ่งหลบ แต่อันเนี้ยหมีพลาดนิดนึง หมีจะบอกว่า take เนี้ยหมีเล่นไม่ค่อยดีเว้ย แต่แม่งเสือกผ่านเว้ย ไอ้ take ที่เล่นดีแม่งไม่ผ่าน แต่ไม่เป็นไร เอาเนี่ยแหละ นาราเชลหมีแตกแล้วครับคือวิธีการเล่นก็อย่างที่หมีบอกนะครับ ให้เราโผล่มาเนี่ย พอลูกมันเกิดใช่ไหมให้ฆ่ารีบฆ่าได้ตัวหนึ่งก่อน เพราะฆ่าตัวหนึ่งมันจะเหลือลูกหนึ่งกับบอส คราวนี้จะเริ่มง่ายแล้ว ก็ให้เราวิ่งวนก่อน ไอ้ตัวนี้ต้องเล่นใจเย็นๆนิดนึง คือให้บอสอ่ะกับลูกน้องอ่ะ มา skill ใส่พื้นให้หมดก่อน แล้วเราก็ค่อยตีเนาะ ก็เล่นอย่างที่หมีเล่นอย่างเงี้ยเลยฮะ ส่วนไอ้วิ่งหลบหนอนเนี่ยหมีเคยสอนในคลิปเก่าแล้วนะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองไปดูนะ อันนั้นหมีจะบอกละเอียดมาก อันนี้ขอไม่บอกเนาะ เพราะว่าเพื่อนๆผ่านมาถึงนี้ได้น่าจะผ่านระดับยากมากหรือระดับ ยากกันหมดแล้วเนาะ ให้เราสังเกตครับว่าบอลล็อกใครเห็นปะให้เราดู skill หนึ่ง skill หนึ่งเนี่ยมันจะเป็น AOE พุ่งยาว skill 4เนี่ยมันจะเป็น skill AOE รอบตัว อันนี้หมีจะสอนในคลิปเก่าหมดแล้วให้เพื่อนๆลองไปเล่นดูนะครับ อันนี้หมีแค่ทดลองวิธีเล่นให้ดูเนาะ เห็นปะตอนนี้เห็นปะ skill 4มันยังไม่ใช้ พอเราอ้ออันท่านี้มัน warp มาอย่างเงี้ยมันจะเรียกลูกน้อง ก็ให้เรารีบอัด อันนี้ damage ฟรีครับ เราก็รีบยิงไปเลยเนาะเห็นป่ะสังเกตหมีจะเก็บ ulti ไว้เนี่ย ถ้าเกิดบอสมันถ้าเกิดลูกมันจะเกิดเนี่ยหมีจะเก็บ ulti ไว้รอเลยเห็นไหมพอลูกมันเกิดเสร็จอันนี้หมีใส่เลย เราหมีจะใช้โคแดงกับคิด2 skill ก็คือตายเลยเว้ยลูกอ่ะเห็นป่ะพอลูกเอ้ยมันเหลือขีดหนึ่งว่ะถ้าเรายิงลูกตายโผล่มาตายเนี่ย แต่ว่าเพื่อนๆต้องไปโยกหลบฝึกการโยกหลบ skill หนอนกับ skill บอสที่มันจะ AOE ลงพื้นให้ดีนะฮะ แล้วเราก็มาเล่นลูกอีกตัวครับง่ายๆถ้าลูกตายหมดบอสไปเจียวคือง่ายครับแต่ถ้าลูกเนี่ยเราฆ่าช้าแต่ว่าหมียอมรับอย่างหนึ่งว่าลูกแม่งโคตรถึกอ่ะถึกไม่พอนะเว้ยแม่งตีโคตรแรง ถ้าเกิดสมมติลูก2ตัวมันคู่กับไปเจียวนี่คือบันเทิงหารือไทยเลยครับหมีบอก หมีว่าอีวานนาตาคอฟก็ยังไม่โหดกว่าไอเวนตาไลไอไปเจียวเนี่ยแหละขอหยาบนิดนึงแล้วกันนะมึงตาไลที่สุดละ หมีก็ว่าคิดตั้นยังไม่ขนาดนี้นะไอเวนตาไล <laughs> คือแบบ ปวดหัวมากที่สุดแล้วอะ เพราะลูกมันเก่งมากแล้วแบบถ้าพลังต่อสู้น้อยอะพลังต่อสู้ต้อง200,000ต้นๆอย่างหมีอย่างเงี้ยอันเนี้ยเหนื่อยนะบอกเลย แต่เพื่อนๆพลังสัก201,000 202,000 203,000ขึ้นไปก็ easy ฮะ เนี่ยเราก็เล่น step เดิมครับหลักๆคือเราต้องหลบ skill หนอนให้เป็น skill หนอนเนี่ยมีสอนไปแล้วนะเอาวิธีง่ายคือสมมติมันมา wave ไหน wave แรกใช่ปะให้เราวิ่งตาม wave แรกไปเลยพอมันเกือบจะสุดแล้วให้เราโยกมาที่เลนอีกเลนหนึ่งแค่นั้นเองฮะวิธีหลบง่ายๆ นะครับเห็นปะหมีก็จะเนี่ยตอนนี้จังหวะเนี่ยเราอัดบอสแป๊บนึงเราก็ลากมายิงลูกน้องต่อให้เรา เน้นหลักๆคือลูกน้องครับถ้าลูกน้องตายหมดมันก็ผ่านง่ายแต่ถ้าเกิดลูกน้องตายยากก็แย่ครับ อันนี้เห็นปะเห็นจังหวะมาอันนี้หมีเล่นพลาดแล้วเนี่ยตายไปอีก2ตัว แต่อย่างที่บอกว่าคลิปเนี้ยหมีไม่ได้เล่นดีที่สุดเว้ยแต่แม่งสึกผ่านก็เลยเอาคลิปนี้ลงแหละ ไอคลิปที่เล่นดีหลบจังหวะเป๊ะอะแม่งมันเล่นไม่ผ่านเพราะว่าไอตอนบอสข้างอะ โดนบอสตบตายหมดเว้ย เห็นปะหมีมี ulti โคแดงหมีก็ยิงเลยอย่างน้อยคือเราต้องรีบเร่งครับจังหวะคือลูกน้องต้องรีบตายให้หมดครับนี่สำคัญมากครับ เอาง่ายๆครับบอสไปเจียวยากสุดคือลูกน้องครับอันนี้ถ้าเกิดหมีพูดนะเพราะว่าไอ้จังหวะหลบทุกอย่างเราเหมือนเดิมเว้ยอันนี้ก็อยู่ที่ว่าเราจะเป๊ะได้แค่ไหนละเห็นไหมพอเลนขวามาก่อนเนี่ยเห็นไหมหมีก็ฉีกไปทางขวาแล้วก็หลบมาตรงกลางแค่นั้นเองฮะอันนี้หมีตั้งได้แล้วตั้งแล้วเราก็ลุยครับ แต่บอสตัวนี้เราอย่าไปกลัวนะต่อให้หลอดข้างอ่ะมันหมดก่อนอยู่แล้วแหละ เนี่ยเชื่อไหม wave เนี้ย บอสมันข้างอ่ะตอนเลือดบอสเหลืออยู่ประมาณเกือบ 30% แต่หมีผ่านได้เพราะว่าเราผัดกันแทงได้เรามี4ตัวอย่างเงี้ยตัวไหนโดนเราก็วิ่งออกอะเนาะ นะครับเราก็อัดเหมือนเดิมเลยครับเนี่ยเร่ง damage ไป แต่ไอ้รอบเนี้ยหมีเล่นไม่ดีจริงๆเว้ยแต่แม่งผ่านก็เลยเอาเนี่ยแหละ เนี่ยเอาง่ายๆพอมา skill หนอนไปเสร็จใช่ป่ะให้เพื่อนๆอย่าเพิ่งตีนะให้เพื่อนๆวิ่งล่อสักพักหนึ่งอ่ะมันจะ skill AOE กลมๆลงมา พอลงมาเสร็จเนี่ยเราค่อยยิงยาวได้แล้วครับแต่ว่าสมมติอันนี้มันล็อกคิดใช่ป่ะก็ให้เราเล่นคิดให้เราดู skill หนึ่งเห็นไหมที่มัน skill แรกที่มันจะยิงเป็นทางยาวอ่ะก็ให้เราไปเล่นตัวที่โดนล็อกครับแล้วเดินแยกออกไปเพื่อนๆจะได้ยิง damage ฟรีเนาะ พอ skill หนอนมาเนี่ยเห็นไหม wave แรกเห็นไหมมันมาเสร็จเราก็วิ่งแล้วก็กลับมา wave 2แค่นี้ครับวิธีการเล่นแค่นี้คือเราอย่าพลาด แต่ว่าหมีเข้าใจเว้ยคือปัญหาจริงๆของตัวนี้มันคือลูกน้องเว้ยลูกน้องแม่งมาคือป่วนอะคือชิบหายอะเอางี้เลยดีกว่า เห็นไหมครับพอมัน skill 4มันยังไม่ใช้เห็นป่ะเดี๋ยวมันจะใช้ เห็นไหมเจ้าของที่ดินเนี่ยเราก็เตรียมวิ่งออกมาได้เลย skill 4กับ skill 1หมดเสร็จเราก็ตียาวตอนนี้มันจะไปใช้ skill 3คือเรียกหนอนตอนนี้เราตีฟรีได้ครับเราก็ตีไปเนาะ เราต้องพยายามบริหารเวลาให้ดีครับอันไหนที่เราใช้ได้ก็ใช้ได้นี่ครับเห็นไหมหมีตอนนี้ข้างละ 25% หมีก็สู้ เพื่อนๆอย่าไปกลัวครับเราสู้ครับไม่เป็นไรครับโดนทีเดียวเห็นไหมเนี่ยตอนนี้มาตีลาเชลหมีก็จะเอาลาเชลแบบ เนี่ยเอาไปวิ่งล่อเลยถ้าเกิดตายก็คือตายครับไม่เป็นไร เจ้าของที่ดินมาแล้วก็ถอยก่อนครับ คือบอสอ่ะมันไม่ค่อยมีการโจมตีเดี่ยวไงนี่คือจุดอ่อนบอสเลยมันจะชอบตีเป็น skill อื่นซึ่งทำให้เรามีโอกาสที่จะจัดการบอสคือง่ายๆก็มีโอกาสได้ต่อสู้ต่อครับได้ยิงต่อไปเนาะ เห็นไหมฮะพอบอสหนอนมาเสร็จเนี่ยมันจะ AOE ลงรอบหนึ่งให้เราอย่าเพิ่งพอเราหลบเสร็จเราอย่าเพิ่งหยุดยิงบอสนะ ให้เราอ่ะวิ่งหลบ AOE บอสก่อนเห็นป่ะอันนี้คือหมีจะผัดกันแทงเลยเว้ย ถ้าเรามีสัตว์อมตะได้จะดีอันนี้หมียืมสัตว์แดงบวกเพื่อนมานะแต่ถ้าเราใช้สไปซ์อ่ะอันนี้หมีก็ผ่านเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดเรามีเพื่อนที่ยืมสัตว์แดงบวกได้ก็ดีครับมันก็จะดีกว่าหน่อยแค่นั้นเอง เนี่ยครับเห็นไหมอันเนี้ยหมีมันข้างตั้งแต่ 25% อ่ะก็ช่วยกันแท้งเนี่ยจนจบเลยเห็นไหม ก็เรียบร้อยนะครับก็จบกันไปสำหรับบอส ลาไปไอจุดจุดจุดไปเจียว ระดับโหดนะครับอันนี้คือ mastery อันนี้คือของใส่นะครับ หมีจะให้ราเชลใส่เป็นเซตป้องกันนะครับเพราะว่าอันนี้ของจะเอามายืมจาก rudy เลยเพราะว่าหมีลองใส่เซตคีย์แล้วแม่งไม่ไหวจริงๆคือขนาดใส่เซตป้องกันอ่ะหมีโดนไปเจียวตบทีหาย 80% อะไรนิดนึงแล้วลูกมันออกมาคู่กับบอสอ่ะตีกัน2ทีอ่ะก็คือซาเชลหมีก็ได้เลย อาจจะเพราะว่าศักยภาพหมีอัดยังไม่ครบด้วยแหละแล้วก็เลเวลราเชลอ่ะหมีไม่ค่อยได้อัดไงคือหมีไม่เคยซื้อเศษราเชลเลยเว้ยมันก็อย่างที่เห็นนี่แหละแต่ถ้าถามหมีนะมีเพื่อนหมีเล่นนะอันนี้หมีแนะนำนะถ้าเราอยากได้ comp ดีๆจริงๆอ่ะ เอาเป็นคารินก็ได้เว้ยคารินแทงคารินตัวแรกใช่ป่ะแล้วเรามีอีวานกับโคแดงเอามาคู่กัน damage เร็วกว่าคิดหมีบอกเลยคือหมีจะบอกว่าคิดอ่ะมันคือตัว sup แต่ damage มันก็ถือว่าแรงอยู่แต่ว่ามันสู้อีวานบวกไม่ได้นะ คือเพื่อนหมีเล่นอีกคนหนึ่งอ่ะหมีก็ดูเล่นอ่ะ คือเขาลงทาริคารินแทงเว้ยแล้วเขาก็เอา คิด โคแดงแล้วก็อีวานเขาสามารถจบได้ไม่ต้องมีราเชลด้วยแต่หมีไม่มีอีวานเนี่ยถ้าเกิดหมีมีอีวานเนี่ยหมีก็จะเอามาแต่อีวานมันไม่ได้บวก skill sup อะไรให้ไม่ได้บวกคีเหมือนคิดไงให้โคแดงใช่ไหมแต่ว่าอีวาน skill มันแรงเว้ยเชื่อป่ะ wave แรกเนี่ยเห็นไหมก่อนที่บอสจะผลักอ่ะหมีตีไปเลือดมันลดเหลือ93แต่ถ้าเกิด คอมของเพื่อนเนี่ยหมีเห็นเล่นอ่ะ โคแดงบวกกับอีวานบวกอ่ะคอมแรกเนี่ยบอสหายไป 15% เลยนะเว้ยเหลือแค่85คือมันเป็นคอมที่ damage หนักมากแล้วอนาคตอ่ะถ้าเราจะเล่นบอสบท SS 2อ่ะ SS 2เนี่ยอนาคตเนี่ยเดี๋ยวมีจะบอกว่าบอสอ่ะถ้าระดับโหดเนี่ยคือมันโหดมากนะเลือด150 180 210คือมันโหดกว่าตอนนี้เยอะถ้าอย่างที่หมีบอกถ้าเพื่อนๆอยากเล่น PVE ง่ายยังไงต้องมีอีวานบวกครับอันนี้คือ damage เอาง่ายอีวานบวกคู่กับโคแดงอ่ะนี่คือ damage สุดจัดแล้วเพราะว่าอนาคตอ่ะ คิดอ่ะถ้าถามหมีจริงๆนะถ้าเราไปทำประดับคีแล้วอ่ะเราใส่เซตตีไว้ใช่ป่ะเราไม่จำเป็นจะต้องมาเอาคิดมาลงก็ได้นะ เราเอาเป็นไอ้นี่เลยอีวานบวกกับโคแดง2ตัวนี่คือ damage หนักที่สุดในเกมแล้วเว้ยอันนี้หมีพูดจริง แต่คิดมันก็จะมีข้อได้เปรียบว่าอีวานบวกอ่ะตรงที่ว่าคิดมันตีไกลไงเราก็ไม่ต้องมาต้องดูบ่อยแต่ถ้าเราเล่นอีวานบวกคือเราต้องเล่นเอง เพราะว่าจังหวะที่เราเข้าไปตีใช่ไหมมันจะมีจังหวะที่แบบ บอสบางทีมันกวนอ่ะมี skill ผลักระยะใกล้มีไฟรอบตัวอะไรอย่างเงี้ยคือเราเล่นอีวานบวกเราก็ต้องดูให้ดีไว้ไม่งั้นเข้าไปก็หงายอ่ะ แต่อย่างที่บอกครับอันนี้อย่างไปเจียวมันเปิดโอกาสให้ตีไง damage อีวานบวกมันก็เลยดูทรงพลังที่สุดอะถ้าทำมีนะ ก็จบกันไปสำหรับพ่อบ้านไป จุดจุดจุดเจียวครับรู้สึกว่าตัวนี้นี่ไม่รู้นะหมีผ่านอีวานแล้วอ่ะผ่านหมดแล้วหมีก็ยังมองว่าถ้าบอสที่โหดที่สุดของหมีก็คือไปเจียวนะ เป็นตัวที่หมีรู้สึกว่าหมีตายเยอะสุดแล้วอะแล้วก็ ลองมาก็น่าจะคิดต้านบวกแล้วก็อีวานเนาะอีวาน1 2 3แต่อีวานเนี่ยเพื่อนๆอยากผ่านง่ายเว้ยร่างสร้างสามอะมันไม่มีอะไรเลยเว้ยคือให้เพื่อนไม่ต้องใส่คารินครับให้ไปใส่เชเชก็ heal ได้แต่มันจะไม่ดุเท่าคารินแล้วก็ อีวานร่างสามเห็นป่ะถ้าตีมันแรงจริงเว้ยแต่ว่ามันหลบง่ายมันจะเป็นยิงเป็นเส้นตรงเห็นป่ะมันล็อกใครเราก็เล่นคนนั้นเราก็วิ่งฉีกหลบแค่นั้นเองเว้ยแค่นั้นก็ผ่าน แต่ว่าที่มันปัญหาที่คนไม่ผ่านจริงคือ damage มันไม่ทันเว้ยเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาเชมาเร่ง damage เนี่ยมันทำให้โคแดงกับคิดได้ยิงเร็วมันก็ทำให้ผ่านแค่นั้นเองฮะ เดี๋ยวหมีจะทยอยลงเนาะตอนนี้หมีทำคลิปอะคือเป็น mini boss รวมอัลบั้มเลยเว้ยประมาณเกือบ30ตัว แต่ว่ายังพากไม่เสร็จเว้ยคือปีมานั่งคิดดูตอนแรกหมีจะแยกทำเป็น mini boss ทีละคลิปทีละคลิป คิดไปคิดมาแม่ง30ตัว30คลิปอะไม่ไหวเว้ย มันจะรู้สึกว่าเขาเรียกว่าไงนะมันจะเปลืองพื้นที่ลงในบอร์ดเกินเว้ยแล้วมันเพิ่มช่อง YouTube เกินไป ก็เลยว่า mini boss เดี๋ยวหมีมัดรวมหมดแต่ว่าอย่างพวกบอสใหญ่บอสประจำ chapter อย่างเงี้ยถ้าเป็นตัวใหญ่อย่างไปเจียวคิตตันแล้วก็อีวานอย่างเงี้ยอันเนี้ยหมีจะอัพลงนะ เนี่ยนี่หมีจะแยกลงเป็นคลิปให้แต่ว่าถ้าเป็น mini boss เดี๋ยวหมีขออนุญาตมัดรวมไปเลยแล้วกันนะเพื่อนๆก็เปิดดูตาแฉะเลยอ่ะน่าจะเกือบ2 ชั่วโมงเลยมั้ง คือตอนนี้มัดรวมหมดแล้วเว้ยแต่ว่ายังพากไม่เสร็จปัญหาจริงๆของการอัดคลิปเนี่ยก็คือการพากไอหมีเนี่ยแหละ เราก็ต้องเอาเสียงเวลาเราพูดอันนี้คือหมีเล่นเสร็จเนี่ยหมีต้องไปพากเสียงทีนึงนะแล้วหมีก็ต้องมานั่งตัดเสียงให้มันตรงกับคลิปคือค่อนข้างยากเว้ยคือเวลาหมีพูดอ่ะหมีจะเปิดคลิปอะดูแล้วหมีพูดตามคลิป บางครั้งจังหวะจะไม่ตรงยังไงก็ขอโทษเพื่อนๆให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ยังไงก็จบกันไปนะครับก็เป็นห่วงนะครับคืออยากให้เพื่อนๆเล่นกันเยอะๆเนาะไม่อยากให้เลิกกันหมดนะแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆไม่รู้เทคนิคจะทำของจริงๆให้หมีแนะนำนะตอนนี้ควรไปทำเซตตีไว2เซตครับแล้วเล่นแสงหมดเลยครับแล้วก็ คือถ้าถามหมีนะถ้าจะเล่นบทต่อไปอ่ะระดับโหดจบทุกคอนเทนต์เนี่ยเราควรจะเป็นเล่นเป็นของแสงหมดเลยครับทั้งเซต cooldown เซตตีไว2ทำไมต้องเซตตีไว2เพราะว่าอนาคตเขาไม่มีใครใช้เซตคีกันแล้วครับเดี๋ยวเขาจะไปทำประดักคีแล้วก็ใส่เซตตีไว2คือตัว damage จะเป็นอย่างนี้อ่ะอย่างโคแดงใช่ปะใส่เซตตีไวเนี่ย แล้วก็มี buff เป็นลีน่าบวก เพิ่มพลังการโจมตีไวเดินเร็ว โคแดงมันยิงไป A16 เลยนะเว้ยปึ้ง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 คือ damage มันจะไวกว่าตอนที่โคแดงใส่เซตคีมากครับ เอาง่ายๆถ้ามีลีน่ากับเซตคีมาเนี่ยมันจะทำ damage เพิ่มมากมากกว่านี้เท่านึงแต่ว่าถ้าเพื่อนๆใส่เซตคีเนี่ยเซตคีมันไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้แล้วครับมันจะได้ตันแค่นี้อย่างที่หมีบอกครับแล้วก็เซต skill เนี่ยเราใช้ตลอดชั่วชีวิตอยู่แล้วก็ควรจะทำเป็นแสงไปเลยแต่ยังมีตอนนี้หมีก็ทำเป็นเซตธรรมดาก็แค่บวกก็แค่ขั้น5แต่เดี๋ยวหมีจะทำเป็นแสงหมดแล้วไง แล้วก็เซตป้องกัน หมีใช้แค่เซตป้องกันหมีไม่ได้ใช้เซตบล็อกนะอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆป้องกันเซตป้องกันนี่หมีก็ทำเป็นแสงหมดเลยแต่ยังไม่ขั้น5กำลังอัพอยู่เนาะ ไงก็จบกันไปนะครับยังไงก็เป็นห่วงเพื่อนๆทุกคนยังไงก็ขอให้ทุกคนเล่นจบหมดทุกคนนะครับ ครับ ยังไงก็ให้กำลังใจหมีได้นะครับมาฝากกดติดตามกด Subscribe มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube ได้นะครับอยากให้หมีทำอะไรเกี่ยวกับเซเว่นนะพี่หมีบอสตัวนี้ไม่ผ่านมีตัวละครอย่างนี้ไม่ผ่านก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ใน YouTube บอกได้ครับมีอะไรปรึกษาได้เดี๋ยวหมีพิมพ์ตอบให้เมื่อว่างเมื่อไหร่ก็มาไล่ตอบหมดอะเนาะโอเคนะครับสวัสดีนะครับ
สุดท้ายแล้วนะครับ ยังไงก็ขอฝาก Elastic Shop ไว้ด้วยนะครับ อย่างที่พี่หมีบอกนะครับว่าราคาถูกมาก ถ้าเพื่อนๆไปเติมที่อื่นอาจจะแพงกว่านี้นะครับ 3,200 เหลือ 2,340 1,600 เหลือ 1,170 โอ้โห มันหาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ แล้วก็ 1,000 บาทเหลือ 715 นะ แล้วก็ยังมีแพ็กเกจ แบบ mission แบบรายเดือน คือเอาง่ายๆทุกแพ็คอะ Elastic Shop อะเขารับเติมหมดเลยครับผม ไม่แพง แถมคุยง่ายสะอาด ปลอดภัยแน่นอน 5 ล้านเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าพี่หมีอ่ะเคยแนะนำคนอ่ะ แนะนำเพื่อนๆให้ไปเติมเนี่ยเป็น100คนแล้วครับ รับประกันว่าทุกคนปลอดภัยทุกคนแน่นอนครับ ยังไงสุดท้ายแล้วก็ขอฝากนะครับ Elastic Shop นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนหรือพี่ๆน้องๆคนไหนจะเติมมาเติมที่นี่นะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ แล้วก็พอเติมเสร็จแล้วก็ฝากรบกวนบอกว่า เติม ฝากมาจากพี่หมีด้วยนะครับ พี่หมีจะขอบคุณมากครับ เย้ ยังไงก็เดี๋ยวเรามาเจอผลงานคลิปใหม่นะครับ พี่หมีจะมีอัปเดตแล้วก็ลงทุกวันนะครับ หรือไม่ก็อาจจะไปลงในบอร์ด community นะครับ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะเห็นพี่หมีประจำนะครับ ยังไงก็ฝากขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ ฮี